ครับ วันนี้จะพาอัปเดตโคกหนองนาที่บ้านจโลก ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์นะครับ ในเนื้อที่ ห้า ไร่นะครับ วันนี้วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้ปลูก มาได้สักประมาณ กล้วยนะครับ เกือบเดือนแล้วครับ ส่วนมุมนี้ เอ่อ เมื่อกี้เป็นกล้วยหอมทองครับ อันนี้จะเป็นกล้วยไข่นะครับ อันนี้เพิ่ง เพิ่งลงได้อาทิตย์หนึ่งครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นกรองแกบดำนะครับ ที่ใส่รองหลุม อันนี้จะต้นเล็กมาก กล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ ปลูก เหลือขั้นตอนการห่มฟางนะครับ อันนี้ทำดักน้ำไว้นะครับ ให้น้ำไหลลงสระนะครับ นี่จะเป็นปุ๋ยครอกนะครับ อ่า นี่ก็หญ้าแฝกนะครับ นี่ก็จะเป็นต้น มะนาว เดี๋ยวลองมาเดินฝั่งทางนี้ อันนี้จะเป็น เอ่อ ชะอมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักหวาน ผักหวาน ฟักทองนะครับ ฟักทอง อันนี้ยังไม่ ยังไม่ปลูกนะครับ แค่ชำไว้เฉยๆ แก้วมังกร อ่า ไผ่ อ่า ไผ่สร้างมนต์นะครับ อันนี้ก็กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า ริมสระก็จะปลูกมะพร้าวไปนะครับ แล้วก็ ใส่ ต้นตะไคร้ไปด้วย นี่ก็จะเป็นผักเม็กนะ ต้นกล้วย ริมแดน แล้วก็แซมมะละกอ ฮอลแลนด์ แขกดำ อันนี้ก็จะเป็น ประดู่นะครับ ไม้พยุง ประดู่ นี่ก็ สะเดานะครับ สะเดามัน ในบริเวณ โซนนี้จะเป็นต้นกล้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ป่า ต้นประดู่พยุง ริมสระก็จะเป็นมะพร้าวกับ พวกมะละกอนะครับ ข้างๆนี่ก็จะเป็น ข่าเหลือง อืมพยุงนะ โอ้อันนี้น่าจะเป็น โอ้ พยุงกับ อะไรเนี่ย ขี้เหล็กโอ้ คิดตั้งนาน ครับ อันนี้สระที่สองนะครับ เมื่อกี้ลืมถ่ายสระแรก อันนี้ก็เป็นคลองเชื่อม ระหว่างสระหนึ่ง อันนี้สระหนึ่งนะครับ ไล่มาก็เป็นสระที่สอง สระหนึ่งจะลึกที่ประมาณ สี่ หกเมตรนะครับ อันนี้สระสองจะลึกประมาณแปดเมตรนะครับ ทั้งหมด น้ำนี่ก็ได้ประมาณ หกเมตรแล้วครับ เหลืออีกสองเมตรก็เต็มสระ อืมอันนี้ก็แกบดำนะครับ มะพร้าวก็จะปลูกริมสระตะไคร้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้ป่า สองฝั่ง ฝั่งนี้ไม้ป่าก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นกล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้าเรานี่แหละ อันนี้ก็ ปรับสภาพน้ำอยู่นะครับ ใช้ ขี้วัวลง ประมาณสี่กระสอบ แล้วก็ปูนขาว สามกิโล ก็รอดูผลก่อนนะครับ ว่าจะใสขึ้นไหม อันนี้จะเป็นโซนนี้ก็จะเป็นไม้ป่าอย่างเดียวนะครับ ฝั่งทิศเหนือของ เนื้อที่นะครับ อันนี้จะเป็นสะเดา อันนี้ก็ไผ่ สร้างมนต์นะครับ อันนี้โดยมากก็จะเป็น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน ยางนา อันนี้ก็จะเป็นแคนแคนนานะครับ แคนา ไผ่สร้างมนต์ อันนี้ก็จะเป็นโซนไม้ป่าทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าริมสระฝั่งนี้ก็ จะเป็นประดู่อ๋อไม่ใช่นะครับ พยุง โซนติดสระจะปลูกพยุงไว้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น ไผ่หวานแล้วก็ มะพร้าวตะไคร้นะครับ อันนี้ก็จะโซน ไม้ป่า ฝั่งนี้เกือบทั้งหมดจะลงเป็นไม้ป่าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีไม้ผล ก็ บรรยากาศ ไม่มีแดดนะครับ อากาศดีวันนี้ อันนี้ก็จะมา ของไส้ไก่นะครับ จากสระสองมาก็จะมาเชื่อมของไส้ไก่มาเรื่อยๆ อันนี้ หลุมขนมครกนะครับ ก็จะไปอีก ปลูกยังยังปลูก ไม่เต็มพื้นที่นะครับ พวกต้นไม้ อันนี้โซนที่เห็นเห็นอยู่ก็เป็น ทุเรียนนะครับ สองต้น เดี๋ยวจะเข้าไปดูกัน อันนี้ก็ ริม ถ่ายริมฝั่งนี้บ้าง ก็จะมีแต่ต้นกล้วย ลงไปฝั่งนี้ข้างเดียวนะครับ ริมนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่ม ปัญหาที่ยังไม่ได้ปลูกก็อาจจะเกิดกับระบบน้ำที่ยังไม่พร้อม นี่ก็ต้นมะพร้าวไปนะ ริมฝั่งฝั่งโน้น นี่ก็จะเป็น หลุมขนมครก สิ้นสุดของไส้ไก่นะครับ จุดนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสระแรกนะครับ แล้วก็เข้ามา โซนเกาะกลางบ้าง เกาะกลางนี่จะเป็นไม้ผลเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นขนุน มะนาว อันนี้ก็จะเป็น ลำไยนะครับ แล้วก็เงาะ ขนุนกับ มะนาวนะครับ อืมอันนี้ก็เป็นเงาะนะครับ ที่ที่กั้นนี่ก็จะเป็นเงาะ อันนี้ก็จะเป็นน้อยนาไป มะพร้าวมะม่วง โซน อันนี้ก็จะเป็นลำไยนะครับ จัดเป็นโซน อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นเงาะ ลำไยแล้วก็ ขนุน นี่ก็จะเป็นโซนเงาะ น้อยนานะครับ เงาะ อันนี้ก็ น้อยนา มะม่วง มะพร้าว อันนี้ก็จะเป็นเงาะเหมือนเดิม นี่ก็จะเป็นสระสองโซนข้างในนะครับ ในเกาะ นี่รอบนอกนะครับที่เราถ่ายมาเมื่อกี้ เดี๋ยวจะเอามุมกว้างนะครับ ก็คือโซนนี้ ก็จะเป็นเงาะ ตรงกลาง ก็จะเป็นลำไยนะครับ นี้แถวนี้ก็จะเป็นลำไย ริมสระนี้ก็จะเป็นพวกมะม่วงครับ ส่วนริมฝั่งนี้ ก็จะเป็น เอ่อขนุนนะครับ ดูริมสระเกาะตรงนี้นะครับ เกาะกลางตรงนี้ ต้นมะพร้าว มะม่วง โซน ครับ อันนี้ก็ ในเกาะกลางนะครับของไส้ไก่ที่เราถ่ายเป็นรอบแรก ขนม ขนมครกหลุมแรก แล้วก็ทุเรียนที่เราถ่ายไปก่อนเมื่อกี้นะครับ ทุเรียนนี่ก็ปลูกได้ประมาณ น่าจะ อ่าสองอาทิตย์ครับ ยังไม่มีอะไรปลูกเพิ่มเติมนะครับ นี่มะม่วงนิดหน่อย มะม่วงแล้วก็ทุเรียนต้นที่สอง ซื้อมาต้นละร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่รอบนอกนะครับที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นี้ ของไส้ไก่ ต้นมะพร้าวริมสระนะครับ แล้วก็ขนุน ใกล้ๆกัน ริมริมคลองไส้ไก่นะครับ ไม่ใช่ริมสระ ขนุน ขนุนนี่ก็รับ อของจากโครงการนะครับจำนวน ห้าต้น แล้วก็มะพร้าวอีก สิบเจ็ดต้น ก็ซื้อมาบ้าง ซื้อมาประมาณสักสามสิบต้นสามสิบกว่าต้นนะมะพร้าว ปลูกพื้นที่รอบสระ คลองไส้ไก่ด้วย ระยะห่างก็ประมาณ เอ่อประมาณ เจ็ดแปด เมตรนี่นะครับ นี่ออกมาแล้วครับ อันนี้สระหนึ่งนะครับ ลึกที่ประมาณ หก เมตร เหลืออยู่ประมาณ สอง เมตรก็จะเต็มสระ นี่ก็มะม่วงนะครับ เขียวสวย แตกยอดแล้วนะครับ อันนี้ก็โซนมะนาว มะนาวนี้น่าจะสิบต้นนะครับ สิบ สิบ สิบต้น แล้วก็จะเป็นตรงนี้กล้วยหอมทอง กล้วยหอมทองนี้ก็เป็น เอ่อ สิบสามต้นนะครับ ที่โครงการให้มาก็คือต้น ต้นแบบนี้เนาะ โครงการโคกหนองนา ส่วนตรงนี้หอมทองที่ซื้อมาปลูกนะครับ ต้นละยี่สิบบาท ก็รอดูครับ นี่แหละสภาพขาดน้ำ ไม่ได้เดินระบบน้ำไว้ อันนี้ก็จะเป็น ต้นแคบ้านเรานะครับ อันนี้จะเป็นฝรั่งกิมจูที่โครงการให้มานะครับ จำนวน ห้าต้นนะครับ ซื้อเพิ่มมาอีกสองต้น อันนี้ส้มโอทองดีของโครงการเหมือนกันนะครับ โอเคครับผม จบ คลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ